จากตัวจังหวัดหนองคาย ครับก็ วันนี้ก็เป็นวันมงคลนะครับ วันที่ 9 เมษายนของทุกปี เราก็จะมีบุญใหญ่ก็คือการทำบุญตักบาตรบนสะพานดอนป่าเปือยแห่งนี้ พื้นที่ทั้งหมด 36 ไร่ ต้นเปือยซึ่งมีขนาดใหญ่ถึง 92 ต้น นะครับ อยู่บนพื้นที่ 36 ไร่ อยู่กันเป็นกลุ่ม นะครับ เป็นเรื่องความ มหัศจรรย์ นะครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะมีหนึ่งเดียวนะครับ ในประเทศหรือในโลกนี้ นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ย นะครับ ได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับดอนป่าเปือยของเรานะครับ รัฐบาลส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยววิถีชุมชน พื้นที่แห่งนี้มีศักยภาพสูงครับ ทราบว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะเลยที่เดินทางมาเยี่ยมชมพื้นที่ดอนป่าเปือย นักน้องนักเรียนมาทัศนศึกษานะครับ มาดูนะครับมาดูงานมาดูต้นเปือยที่มันใหญ่ ๆ หรือภาคกลางเรียกว่าต้นตะแบก แล้วก็บนเส้นทางการเดินชมต้นเปือยเนี่ยต้นเปือยตามธรรมชาติเนี่ยก็ยังมีพืชพันธุ์อื่น ๆ มีสมุนไพรมีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งที่ควรศึกษานะครับ ให้ความรู้นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งที่จะก่อให้เกิดรายได้กับพี่น้องชุมชน โดยเฉพาะของตำบลบ้านหม้อและอำเภอศรีเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเราได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็เชิญชวนนะครับ ให้มาดูความมหัศจรรย์ณดอนป่าเปือยแห่งนี้ครับ นะครับ วันนี้ ก็เป็นวันที่พวกเราได้มาทำบุญเป็นบุญใหญ่นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่ได้มาทำบุญ ในวันนี้เนี่ยนะครับได้มีความสุขนะครับแล้วก็คิดหวังสิ่งใดที่ หวังไว้นะครับก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับ อยากให้รางวัลที่หนึ่งมาอยู่ที่นี่นะครับ ขอบพระคุณครับครับ สวัสดีครับ
ครับ สาธุครับ
สาธุค่ะ ขอบคุณนาย